Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงาน random นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับชาวธาตุไฟกันหน่อยนะคะ วันนี้เรามาว่ากันที่หัวข้อราศีที่แอบรักแอบชอบ มีไหมคะในที่ทำงาน มีไหมคะในสถานที่การศึกษา ระดับตรีโทเอก เอ๊ะ มีคนแอบรักแอบมองคุณหรือเปล่าไปสัมมนา เขามีทีท่าแปลกๆ เอ๊ะไว้ก่อนเนาะ <laughs> เข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาดูให้ค่ะกับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟเจ้าของ random นี้เป็นชาวธาตุไฟที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ หัวข้อของเราใน random วันนี้คือ ราศีนี้ถ้า เขามีใจ หรือแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่าหมายวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าราศีนี้กำลังมีใจหรือแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่า หรือเราคิดไปเอง บางทีเราก็คิดเข้าข้างตัวเองเนาะสะบัดบ๊อบนะอ่ะเป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ การพยากรณ์ในดวงในคลิปนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบเหมือนเมาท์มอยนะ เขาเรียกว่านินทาดวงกันหน่อยนะคะ กับหัวข้อ random จะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ เพราะว่าในหลายๆ random ของแม่หมอนี่ โอ้โห หนักหน่วงทั้งคำพูดเหลือเกินนะคะ มาวันนี้เรามาเบาๆกันบ้างนะ มา ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อค่ะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ก่อนอื่นนะเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานคุณหน่อย โอ้โห เขาก็เที่ยวไร้เที่ยวคือเราอยู่เหมือนกันเนาะ มันมีอากัปกิริยา มันมีท่าทางบางอย่าง มันมีจังหวะการก้มๆเงยๆ แล้วสบตาปิ๊งปังปุงปังนะคะ มันมีบางจังหวะที่เขาแบบว่าพยายามเข้าหาเรา เอ๊ะ เขาตั้งใจหรือเราคิดไปเอง แต่ณตอนนี้ท่าทางเขามันมีแนวโน้มจ้ะ ใบที่1นะคะ ชัดพื้นดวงของคุณนะคะ ใบที่2ค่ะ และคุณกำลังรู้สึกถึงการเริ่มต้น คุณรู้สึกว่าเขากำลังเริ่มต้น คลืบคลาน ย่องเข้ามานะคะ หยอดเข้ามาในพลังงานในตัวคุณ และคุณกำลังรู้สึกได้ว่าคุณชักเอะใจและรู้สึกถึงการ เข้าหาของเราแล้วการบังเอิญเกินไปนะคะ ใบที่3ค่ะ แน่นอนละ คุณไม่ได้คิดไปเองหรือเปล่า เพราะณตอนนี้พลังงานไพ่ในพื้นดวงของคุณบ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้ข่าวดี เกี่ยวกับคน เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆที่คุณกำลังจะเจอจากนี้เป็นต้นไปเอาแล้วนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นในชะตาดวงของคุณบ้าง เราได้ไปว่ากันหน่อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะคลิปนี้เป็นพลังงานของภาพรวมนะคะการอ่านไพ่จึงเป็นแนวภาพรวมวันนี้เราจะตอบโจทย์ว่าลักษณะของเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อเราได้ลักษณะและเดี๋ยวเราไปเช็คราศีกันต่อเมื่อเราเช็คราศีและเราจะไปดูว่าความรู้สึกของเขาในเวลานี้เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ส่องใจนะคะและ โจทย์สุดท้ายของเราคือ เราทั้งคู่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไหม อะไรจะขนาดนั้นนะคะแต่ท่าทีมันก็บอกใช่ไหมโอเคมาเข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องค่ะไพ่กำลังจะบอกถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้นะคะเป็นพลังงานของความรักเป็นพลังงานของความรู้สึกเป็นเขาที่รู้สึกต่อคุณหรือเป็นคุณที่กำลังคิดไปเองแต่ณบรรทัดที่หนึ่งน่ะมันเหมือนเป็นคุณที่กำลังมองว่ามันน่าจะใช่แล้วก็น่าจะเป็นไปแบบที่เขาตั้งการด้วยต้องการในการเข้าหาคุณในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะไพ่เล่าเรื่องเปิดใจกว้างๆค่ะคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมนะคะมีโอกาสจะสมพงษ์สัมพันธ์กับคุณแม้ว่าจะแม่นยำแค่ไหนอย่าเพิ่งนำคำพยากรณ์เป็นตัวตัดสินชี้วัดนะคะมาดูดวงส่วนตัวนะคะทักถาม ID Line อยู่หน้าปก YouTube นะคะกับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้นะ มาต่อกันเลยนะคะทีนี้เมื่อเราวางในตำแหน่งไพ่ในหลายๆจุดแบบนี้ทำให้เราสังเกตเห็นบางพลังงานนะคะว่า ลักษณะของเขาที่ก้าวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งใดก็ตามนะคะ คือต่างคนต่างไม่รู้หรอกว่าจะมา ถูกอกถูกใจกันนะคะแล้วในตำแหน่งของคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรพิเศษในกรณีที่คุณเจอเขาคุณไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรพิเศษแต่เขาอะมีภาพลักษณ์ของเขาอะ อาจจะแบบทำให้คุณดูทึ่งนะคือเขาเป็นคนที่ภาพลักษณ์ดีดูเอาการเอางานดีคือในสายตาคุณอะธรรมดาคือโอเคเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนเอาการเอางานมันมีความสะดุดใจแต่ไม่ใช่คำว่าสะดุดใจดีกว่ามันเป็นตำแหน่งของการว่าสะดุดตาดี รู้สึกดีนะคนคนนี้ก็เป็นคนน่าคบหาอารมณ์ประมาณนี้เพราะคุณไม่ได้ มีปฏิกิริยาพิเศษอะไรกับเขามากมายนักนะคะ ทีนี้ถามว่าในช่วงเวลาของการที่คุณอาจจะได้เจอเขาเอาเป็นว่าเราไม่ระบุแล้วกันว่าคุณจะต้องเจอเขาที่ใดเหตุการณ์ลักษณะแบบไหนแต่สิ่งที่คุณเจอคือคุณไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรมากมายนะคะแต่ตัวเขาเนี่ย มันเหมือนมีลักษณะที่โอเคน่าคบหาน่าคบหาในฐานะของคนรู้จักหรือเพื่อนหรือรุ่นพี่หรือคนที่มาทำงานร่วมกันนะคะอุปสรรคชิ้นหนึ่งของคุณคือคุณไม่ได้อยากจะมีความรัก แล้วคุณก็มองว่า ไม่น่าจะเกิดความรักขึ้นในเวลานี้ด้วยนะคะคุณอาจจะเคยสูญเสียความสัมพันธ์หรือความรักกับคนที่มีอายุมากกว่าคุณอ่ะอาจจะแก่เดือนหรือแก่ปีมาก่อนแล้วแล้วมันก็ยังคงเจ็บและยังอยู่ในความทรงจำอยู่และคุณไม่อยากเจอความรักที่ทำให้เกิดการนอกใจในตำแหน่งนี้นอกใจเสียใจคุณก็ไม่อยากให้เกิดใช่ไหมคะทีนี้พอคุณไม่อยากให้เกิดในเรื่องราวแบบนี้มันจึงส่งผลให้คุณไม่ได้มองความรักเป็นสิ่งสำคัญคุณไม่ได้มองว่าความรักเป็นสิ่งที่คุณจะต้องไขว่คว้ามันยังเหมือนมีความเข็ดในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ทีนี้พอคุณเข็ดในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันก็เลยบ่งบอกว่าคุณไม่ได้คิดอะไรต่อให้เจอคนหล่อคนสวยคุณก็สวยดีหล่อดีน่ารักดีอัธยาศัยดีแต่ก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ที่จะมองในมุมของความสัมพันธ์หรือความรักนะคะจนมาได้ใช้เวลาร่วมกันหรือคุณได้มีเกณฑ์ทำงานร่วมกันหรือได้เจออุปสรรคในการแก้ไขอยู่ทีมงานเดียวกันอยู่กลุ่มทีมเซลล์อยู่เขาเป็น ลูกค้าเราเป็น เจ้าของกิจการหรืออะไรก็ตามอ่ะที่จะต้องมีการพูดคุยกันมันมีเวลาสักครู่หนึ่งสักครู่บางคนอาจจะได้เวลาสัก2สัปดาห์บางคนอาจจะมีเวลาอยู่2วันหรืออาจจะสัปดาห์นึงที่ได้คุยกันแบบได้คุยได้แชร์ความรู้สึกกันพอได้คุยกันอ่ะ ในมุมของความรู้สึกเรามันมากกว่ามองแค่ผิวเผินและเรารู้สึกว่าเขาเนี่ย เป็นคนเอาการเอางานเอาจริงเอาจังแล้วก็มีความโอบอ้อมอารีนะคะเป็นคนรักสัตว์หรือเป็นอะไรที่ดูใจดีอะนะคะและเขาก็มีโมเมนต์ของพอได้คุยกันจริงๆอะหรือได้รู้อะไรเพิ่มขึ้น ในส่วนที่เป็น เขาเรียกว่าส่วนตัวมากขึ้นก็เลยได้รับรู้ว่าในมุมของเขาเขาเป็นคนรักพ่อรักแม่รักสัตว์เป็นคนรักบ้านเป็นคนชอบทำกิจกรรมกับครอบครัวชอบอยู่กับบ้านเป็นคนที่สุนทรีรักธรรมชาติคือคุณก็จะเจอพลังงานที่ทำให้เราได้รู้จักเขามากขึ้นมากกว่าการมองว่าเขาน่าเป็นเพื่อนคนนึงน่าคบหาเป็นรุ่นพี่คนนึงมันเริ่มมากขึ้นทีนี้จุดของการที่คุณได้มีโอกาสคุยกันน่ะมันก็จะมีขอบเขตของเวลาจะด้วยเรื่องอะไรก็ตามมันก็ต้องมีจุดสิ้นสุดในการมีปฏิสัมพันธ์ที่เชิงใกล้ชิดนะคะเชิงสนิทก็ต่างคนต่างก็ move on หรือแยกย้ายบางคนก็อาจจะโยกย้ายสาขาบางคนก็อาจจะมาในช่วงของการสัมมนา30วัน20วันอะไรก็ตามนะคะแต่จุดเนี้ยคุณจะสังเกต ได้อย่างเด่นชัดว่า เขา รู้สึก มองหาคุณ หรือมองตามคุณ และเขาก็มีโมเมนต์ว่าเหมือนทิ้งทวนก่อนที่ จะไปทุกครั้งเลยเราร้านนี้ดีเนาะจะชวนก็ไม่ชวนแต่ตั้งใจชวนนั่นแหละแต่พูดในขอบเขตของอ้อมโลกว่าร้านดีเนาะไว้มีโอกาสเรามาด้วยกันเนาะหรือว่าเราค่อยมากินกันไหมหรือไว้เดี๋ยวมันต้องมาทานคือเขาจะพูดในเชิงแบบ อยากชวนคุณนั่นแหละแต่ไม่ได้พูดแบบกิจจลักษณะนะคะดังนั้นเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยอยู่ในช่วงของการแบบว่าจะต้องห่างกันเขาจะมีโมเมนต์ว่าเหมือนนัดต่อยอดเหมือนเอ้ยเดี๋ยวเจอกันต่อเนาะเดี๋ยวมีเรื่องตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปทำตรงนี้ด้วยกันนะสังเกตว่าเขาก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาให้เป็นเหมือน มันจะต้องมีโปรเจกต์ต่อไปอารมณ์ประมาณนี้นะคะทีนี้ถามว่าลักษณะแบบนี้เป็นไปได้ไหมว่าเขาเนี่ยกำลังจะเข้ามาจีบคุณในอนาคตเป็นไปได้ไหมขอดูนิดนึงนะ น่าจะเป็นไปได้ค่ะเพราะเขารู้สึกทุกครั้งเหมือนความอะไรอาวรณ์เหมือนความแบบรู้สึกเสียดายอ่ะไม่อยากให้หมดวันไม่อยากให้หมดเวลานะคะถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากพูดคุยกับคุณอย่างนี้ไปเรื่อยๆอยากพูดคุยอยากสื่อสารอยากเจรจานะคะหาเรื่องคุยอะค่ะและเขาก็แอบคิดอยู่ในใจว่าไม่รู้ว่าคุณจะตีตัวออกห่างเขาไหมคุณจะโอเคหรือเปล่าหรือคุณรำคาญเขาหรือเปล่าแต่เขารู้สึก เหมือนตาละห้อยอะหรือแบบจำใจที่จะต้องแบบจบวันจบงานหรือว่าจบช่วงประชุมจบไปออกงานต่างจังหวัดด้วยการไปออกบูธหรือการมารู้จักกันหรือการดีลงานมันจะจบเขาจะรู้สึกแบบไม่อยากให้จบแล้วเขาจะจอมวางโปรเจกต์ต่อไปหรือเรื่องราวต่อไปให้มันเกิดขึ้นเพื่อเป็นการคบหาหรือพูดคุยแต่ในเวลานี้เขาจะไม่ได้แสดงอาการของความพิเศษไม่ได้แสดงอาการของการแบบเฮ้ยฉันสนใจเธอนะฉันจะจีบเธอนะความวู่วามหรือความใจร้อนเขาค่อยๆแบบ สร้างความมั่นใจของตัวเขาเองมากกว่าว่าคุณน่ะ สบายใจที่เขาคุยด้วยอารมณ์ประมาณนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าคุณไม่สบายใจอึดอัด เขาก็คงจะแบบ ปล่อยเลยอ่ะจะไม่กล้ายุ่งเขาจะเป็นอะไรที่ไม่กล้ายุ่งนะคะแหมช่วงนี้ก็คืบคลานแหละช่วงแนวคืบคลานนะไปต่อค่ะเมื่อลักษณะเป็นแบบนี้ไพ่ออกไปในทิศทางว่าเขามีใจแล้วนะและคุณก็รู้สึกได้โดยที่คุณไม่ได้คิดไปเองราศีนี้แหละ ต่อไปนี้แหละฟังให้ดี6ราศีค่ะหรือ6นักษัตรนี้ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือตรงทั้งสองอย่างในคนคนเดียวกันนะคะมีเกณฑ์ว่าเขาจะมีใจพิเศษพิเศษกับคุณจริงๆนะคะเดี๋ยวขอดูนิดนึงโอ้โห ไพ่บอกให้7ราศีค่ะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมา1ราศีนะ โอเค พลังงานของคุณนะคะ มีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกรกฎค่ะ เพิ่มให้อีกหนึ่งราศีคือราศีเมถุนค่ะ โอ้โห 7 ราศีนี้ใช่แล้วล่ะ ไม่ได้คิดไปเอง เขามีใจแน่นอนนะคะ และนักษัตรดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าคนที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ อุ๊ย ราศีไม่ใช่ ไปเชื่อมโยงให้ตรงนักษัตรนะคะ เป็นคนราศีเป็นคนนักษัตรปีชวดนะคะ ปีกุลนะคะ ปีชวด ปีกุล ปีมะเสงนะคะ ปีมะเมีย ปีเถาะ แล้วก็ปีวอกค่ะ นี่คือนักษัตรของเขานะคะ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือตรงทั้งสองอย่างนะ ถ้าตรงแล้วคุณไม่ได้คิดไปเองค่ะ ไปดูต่อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณอยู่เลเวลไหนขอใช้ไพ่ชุดใหม่นะคะ เพื่อถ่ายทอดพลังงานใหม่นะ นักพยากรณ์จะไม่ค่อยเก็บหน้าไพ่นะคะ จะวางเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ย้อนกลับไปดูความรู้สึกในบรรทัดที่1ได้อีกนะ เพราะเป็นพื้นดวงของคุณนะ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ตอนนี้เขาค่อนข้างกังวลใจค่ะ เขาไม่รู้ว่าคุณเขาเข้ามาเนี่ยมันทำให้ชีวิตของคุณอ่ะไม่ balance ไม่สมดุลหรือเปล่า เข้ามาพูดคุยกับคุณทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไหม เวลานี้แทนที่คุณจะทำอย่างอื่นต้องมานั่งคุยกับเขา คือเขารู้สึกกังวลว่าคุณจะอึดอัดหรือเปล่า หรือเป็นการพูดเพื่อไม่ให้เสียน้ำจิตน้ำใจหรือเปล่า นี่ความรู้สึกของเขาใบที่1ค่ะ ใบที่2ก็ยังคิดเกี่ยวกับคุณอยู่ดีอ่ะ เขาไม่รู้ว่าคุณหงุดหงิดอึดอัดใจหรือไม่ชอบเขาหรือเปล่า เขาค่อนข้างกังวลนะคะ แล้วก็กดดันตัวเองนิดนึง เพราะเขารู้สึกว่าเขากลัวดีกว่า กังวลใจ และก็เกรงใจคุณด้วยว่าคุณโอเคหรือเปล่า ไพ่เดท ถ้าคุณไม่โอเคในใจเขาลึกๆนะ คุณก็คงจะต้องตัดเขาแหละ ตัดเขาหรือพูดตรงๆ หรือแสดงออกอย่างตรงๆ หน้านิ่วคิ้วขมวด หรือแสดงออกถึงการแบบว่าฉันไม่ว่างนะ ฉันต้องทำนู่นทำนี่นะ อะไรก็จี้ไปหมดแล้ว ฉันไม่สะดวกคุยกับคุณหรอก ไม่งั้นก็หน้านิ่วคิ้วขมวดพูดตรงๆ แบบว่าถ้าคุณจะจีบฉัน ไม่ต้องหรอก ฉันไม่อยาก ฉันไม่ชอบคุณ แล้วไพ่เดทใบที่3ก็เป็นตัวคุณอีก เขากังวลว่าคุณอาจจะ ถ้าคุณรำคาญมากคงจะตัดเขาเองแหละ หรือว่าบล็อกปิดกั้น หรือตัดสัมผัสตัดการคุยอะทุกช่องทาง เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ตอนนี้เขากังวลใจมากค่ะ ความกังวลใจมันมาพร้อมกับความแคร์ความรู้สึกคุณ เมื่อเขาแคร์ความรู้สึกคุณนั่นหมายถึงใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว 3 ใบแล้วนะคะ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มีคุณเป็นสมการหลักที่เขากังวลมากๆเลย ขอดูใบที่ 4 ค่ะ โอ้โห แต่เขาตั้งใจนะ เขาจริงจังนะ เขามองคุณเป็นเหมือนถ้วยรางวัล โล่รางวัลของเขาที่เขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคจึกๆๆๆเพื่อให้ถึงตัวคุณ เพื่อให้คุณน่ะได้ไว้วางใจแล้วชนะใจ คือเขาตั้งใจ เขาตั้งมั่น แล้วเขาไม่ยอมแพ้นะ สายตื้อก็มาค่ะ สายไม่ท้อถอย สายมุ่งมั่นก็มาค่ะ จีบวันนี้ไม่สำเร็จ พรุ่งนี้มาจีบนะคะ King of Pentacles แต่ในเรื่องของการเปย์นะ เขาเปย์คุณแบบ โอ้ย หูดับตับไหม้นะคะคุณขา นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่ชอบเขา เขาจะลองตื้อคุณดูก่อน จะตื้อ จะเปย์ แต่ถ้าคุณเริ่มมีใจแล้วเขาหายกังวลนะ เขาจะเป็นสายเปย์ที่แท้ทรูเลยนะ จะเปย์สุดใจ โอ้ย เหมือนได้ โอ้ คุณให้โอกาสอะ เพราะฉะนั้นเขาจะให้คุณมีความสุขแบบฉ่ำโบ๊ะเลยอะ อยากทานอะไรครับ อยากทานอะไรคะ ชอบแบบไหน คือเขาจะตามใจคุณอะ ถ้าเขาประสบความสำเร็จในการที่คุณเปิดใจและเปิดโอกาสค่ะ ว้าว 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 นอกจากไม่คิดไปเองนะ แถมยังคลั่งรักเราอีกนะ ไปต่อค่ะ ไม่ว่าคนนี้จะเป็นใคร จะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามแต่เขามีใจนะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไหมระหว่างคุณกับเขาโจทย์สุดท้ายของเรา มีโอกาสไหม โอ้ยกิเลสมาแล้วค่ะคุณ มีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ใบที่หนึ่งโอกาสมาแบบเปี่ยมล้น มาแบบกิเลสเสน่หาพิศวาสนะคะ มาเป็นเงาคืบคานให้ใจคู่นี้ตรงกันด้วยนะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ ใบที่สองเขาเป็น King of Pentacle คุณก็เป็น Queen of Pentacle เหมือนกัน นั่นหมายถึงไอ้เรื่องการเงินการทองเขาจ่ายครั้งนี้งวดหน้าคุณจ่าย หรือแบ่งครึ่งกันจ่าย คุณจะค่อนข้างไม่อยากเบียดเบียนการเงินของเขา และคุณน่ะก็จะมองว่าคุณมีฉันก็มี จะใครจะมีมากมีน้อย แต่เรามีความยุติธรรมแฟร์ๆนี่คือสิ่งที่คุณเป็น และยิ่งคุณเป็นแบบนี้เขายิ่งใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ The Fool ค่ะ แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้า เราสองคนได้คุยกันแล้วมันใช่ แล้วเราเริ่มพัฒนาแล้วมันใช่ มันไปต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ คุณกับเขามีความคิดเหมือนกันคือ ก็หยุด ไม่ต้องพัฒนา ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องอดทน ถ้าเราไม่ใช่ความสุขของกันและกัน มันเหมือนกับว่าพอคุณอาจจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์แล้วอาจจะมีข้อตกลง แต่ละคู่ก็จะมีข้อตกลงไม่เหมือนกันนะคะ คุณก็บอกถ้าวันหนึ่งคุณไม่รักฉัน คุณบอกฉันตรงๆ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหม ถ้าคุณไม่รักฉัน คุณบอกฉันตรงๆ อย่าทำให้ฉันเสียใจ อย่าไปมีคนอื่น อย่าไปนอกลู่นอกทาง อย่าบีบกันด้วยเรื่องแบบนี้ ถ้าไม่รักบอกไม่รัก แล้วบอกด้วยว่าฉันผิดตรงไหนผิดอะไร ถ้าเราปรับกันไม่ได้ แล้วเราจะเลิกกัน มันก็ว่ากันไป แต่อย่าให้ฉันดูเป็นคนโง่ อาจจะเป็นข้อตกลงก่อนที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบ โอ้โห จริงจังนะคะ ประกาศและใบที่ 4 ค่ะ Seven of Swords นะ ไพ่7ดาบก็ขึ้นนะคะ นั่นหมายถึงข้อตกลงคุณน่ะ 2ใบเนี่ยตีคู่คือ ถ้าวันหนึ่งไม่รักกัน ให้บอก อย่าบอก อย่าทำเรื่องที่ไม่ซื่อสัตย์ อย่าโป้ปดมดเท็จ พูดกันตรงๆ อย่าลืมนะว่า เพราะว่าเราดูพื้นดวงคุณมาก่อนเมื่อกี้นี้ ในบรรทัดที่2กับ3 ไพ่บอกว่าคุณอาจจะเคยมีความไม่สบายใจในเรื่องความรักหรือเสียใจกับความรักกับคนที่มีอายุมากกว่า แก่เดือนแก่ปี แล้วครั้งเนี้ยพอคุณจะมีความรักกับอีตาคนเนี้ย กับผู้หญิงคนเนี้ย คุณก็ได้ให้เหตุและผลว่าฉันอาจจะเจออะไรมา ดังนั้นสิ่งที่ฉันไม่สามารถที่จะรับได้ต่อไปอีก ถ้าเราจะรักและที่จะคบกันก็คือ อย่าโกหกกัน อย่าไม่ซื่อสัตย์ คำไหนคำนั้นนะ ถ้าไม่รักก็ให้บอกนะ แล้วมาคุยกัน ปรับได้ปรับก่อน ถ้าปรับไม่ได้ค่อยว่ากันนะ นั่นหมายถึงคือสิ่งที่คุณร้องขอในเรื่องของการคบหาอย่างจริงจัง โอ้โห The Lover ถ้าเขาทำตามเข้าใจข้อตกลงนี้ เข้าใจว่าเขาจะ คือคุณกับเขาไม่รู้หรอกอนาคตจะเป็นยังไง แต่เราจะทำให้ดีที่สุด แต่เราขอเรื่องเนี้ย ไม่รักกันให้บอก และเมื่อเขาบอกว่าเขาจะทำให้คุณได้ ไพ่ The Lover ก็ขึ้นนะ แจ่มจรัสมาขนาดนี้ นั่นหมายความว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่เส้นทางของคู่รัก แต่เส้นทางของคู่รักเนี่ย พอได้จากโสดมาจีบมาคบมา turn pro กัน มันก็ขึ้น ทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าเราจะผ่านโปร3เดือนไหม3เดือนไปแล้วหมดโปรแล้ว จากนี้คือความจริงใจที่มีต่อกัน ถ้าไปด้วยกันได้ The Lover นี้ก็จะยังอยู่ อย่าลืมนะคะว่าทุกเส้นทางความรักมันมีจุดพัฒนา ทุกการพัฒนามันจะมีบททดสอบของความรักเสมอ และคุณกับเขามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ และเขากับคุณน่าจะได้เรียนรู้ แชร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันค่ะ เมื่อเราพัฒนาความสัมพันธ์แล้วจากนี้ไปความรักของเราจะเป็นอย่างไรเมื่อเราประกาศรักกันแล้ว จะเป็นอย่างไรเราจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่ะเราเป็นแบบไหน เราจะให้พื้นที่คู่ของเราในเวลาของเราและจะให้พื้นที่ให้เขาได้ใช้เวลาในส่วนของเพื่อนครอบครัวในส่วนที่เป็นกิจวัตรของเขาก่อนที่เขาจะมาบอกรักเราอ่ะคุณทั้งคู่จะให้เขาต่างคนให้เราต่างคนต่างมีเวลาให้กับความสัมพันธ์ด้านอื่นด้วยไม่ใช่หมายถึงคนอื่นเช่นครอบครัวเพื่อนฝูงการไปเที่ยวอยากไปไหนไปนะคะและเราอาจจะได้อยู่ไกลกันหรืออยู่ห่างกันบ้างนะด้วยหน้าที่การงานอะไรก็ตาม อุปสรรคของเราก็คือเราก็จะพูดคุยกันอะทางออนไลน์บ้างโซเชียลบ้างนะคะวิดีโอคอลบ้าง แล้วเหมือนกับว่าเราพร้อมรับสภาพว่าถ้าเราคุยกันโดยที่เราเป็นความรักทางไกลอ่ะขนาดใกล้กันยังงอนกันได้ไกลกันมันยิ่งงอนมากเพราะฉะนั้นบทพิสูจน์เราอาจจะต้องฝ่าฟันเรื่องนี้นะคะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เขาอยากให้คุณดูแลเขาและเขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณเขาเข้าใจความเป็นตัวคุณเขาก็อยากให้คุณอ่ะเหมือนเป็นกระจกมองตัวเขาเข้าใจในตัวเขาด้วย เขาเชื่อว่าคุณกับเขาอุ้ยดูสิน่าจะเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบเป็น The World ค่ะโลกมันเหวี่ยงให้เรามาเจอกันได้แชร์กันได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันได้พัฒนาความรักได้หารค่าน้ำค่าไฟกันแล้วรอบนี้ <laughs> อ่ะและสุดท้าย คอยดูว่าเขาอ่ะพูดจริงทำจริงแค่ไหน คอยดูว่าความซื่อสัตย์ของเขาอ่ะ มันซื่อสัตย์แค่ไหนเดี๋ยวเราได้ดูกันต่อให้เขาไม่ได้อยู่กับคุณต้องเดินทางไกลต้องไปทำงานต้องมีเหตุจำเป็นเขาก็ไม่เคยคิดที่จะนอกลู่นอกทางเขาบอกว่าคอยดูเขาไป นี่คือพลังงานของความรักที่ชาวธาตุไฟจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น เอาละค่ะขอสรุปจบว่าราศีนี้เขามีใจใช่ไหมถูกต้องค่ะแอบชอบคุณอยู่ใช่ไหมถูกต้องค่ะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมมีโอกาสมากค่ะและอาจจะได้แชร์กันจนถึงขั้นลงเอยไปต่อและต่อยอดถึงการสร้างครอบครัวที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นดีใจด้วยปรารถนาให้พลังงานที่ดีมากๆนานๆจะเปิดไพ่แบบจบแบบ happy ending นะพลังงานบนหน้าไพ่นี้ส่งผลกับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้ดูจนจบคลิปนี้ให้เกิดพลังงานความรักที่เป็นคู่แท้จริงๆนะคะปรารถนาแบบนั้น manifest กันไปดึงดูดกันไปนะคะสำหรับใครก็ตามที่แชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนนะคะได้มีหัวใจที่เบิกบานกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่อย่าง ไม่มีข้อแม้มีแต่ความสุขก็แล้วกันนะคะใครสนใจ กดปุ่มสนับสนุนช่องคือกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้หรือปุ่ม Super Thanks หรือปันบุญนะคะ เขาเรียกว่าทำบุญกับผู้สูงอายุนะคะก็ใน description เราก็จะปันบุญกันทุกเดือนนะคะรวมถึงนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวใครสนใจเรียนไพ่ยิปซีหรือสนใจเฉพาะคู่มือของนักพยากรณ์ที่สะสมจากประสบการณ์10 กว่าปีเอาไปนำอ่านก่อนนะคะในราคามิตรภาพก็ติดต่อ ID Line นะคะหน้าปก YouTube ค่ะกับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ถ้าไปช่องชุมชน YouTube ก็จะมี QR Code นะคะ ถ้าใครแบบหาในไลน์ก็พิมพ์คำว่า master M A S T E R แล้วก็จุดนะคะแล้วก็วาสนา W A S A N A ติดกันนะคะแล้วก็เซิร์ชคำนี้ก็ทักทายมาได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า